น้ำจิ้ม สุกี้แบบเต้าหู้ยี้ค่ะ กินสุกี้กันค่ะ คนเมืองชลขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ อันนี้เป็นซอสพริกศรีราชาค่ะ สุกี้แห้งทะเลค่ะ มีทั้งสุกี้แห้งและสุกี้น้ำให้เลือกรับประทานนะคะ แต่จานนี้อ้อยสั่งเป็น สุกี้แห้งทะเล ที่โต๊ะจะมี โถน้ำจิ้มสุกี้ให้อีกหนึ่งโถนะคะ